pH เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ช่องเล่านิยายนำเสนอเรื่องเผ่ามนุษย์ครึ่งสัตว์ต้องถูกกำจัด Story by จี้ท่องโลก Chapter สอง จุดกำเนิดเริ่มต้นที่ศูนย์วิจัย สองทับสอง Number หนึ่งเจ็ดสอง อีฟ
คำเตือน นิยายเรื่องนี้ล้วนแล้วแต่เป็นจินตนาการของผู้เขียนคนเดียวเท่านั้น ทุกอย่างคือเรื่องสมมติ ตัวละคร บุคคล สถานที่ เนื้อหา มีความเป็น Fantasy ฉะนั้นแล้ว โปรดอย่าถามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย Trigger warning มีความต่างของอายุมาก มีเลือด การใช้ความรุนแรง การใช้อาวุธ การต่อสู้ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ การทารุณ ทรมาน มีตัวละครรองที่เสียชีวิต การทดลองที่ผิดศีลธรรมในมนุษย์ นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาชายรักชาย การบรรยายฉากเลิฟซีนระหว่างมนุษย์กับครึ่งมนุษย์สัตว์ มีการแบ่งชนชั้นอัลฟา เบต้า และโอเมก้า หรือจักรวาล omegaverse นั่นเอง พระเอกเป็นครึ่งมนุษย์สัตว์ที่สามารถกลายร่างเป็นหมาป่าได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากทำใจพร้อมแล้วขี่จักรยานไปร่วมรับชมรับฟังด้วยกันได้เลยค่ะ
เหล่าผู้คุมและทหารที่ประจำการอยู่ที่นี่รวมแล้ว สี่ถึงห้า นาย พร้อมอาวุธครบมือกระแทกประตูกันเข้ามา และเล็งปากกระบอกปืนไปทางอีฟ กับนักวิจัยของที่นี่อีกหลายท่านที่ถูกคุมกันอยู่ด้านหลัง นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำไมคนพวกนี้ถึงต้องทำกันถึงขนาดนี้ ผมทำอะไรผิดงั้นเหรอ หน้าซื่อตาใสเอ่ยถามอย่างไม่เข้าใจ น้ำเสียงของอีฟไม่ได้สั่นคลอนที่แสดงถึงความหวาดกลัว แม้จะถูกอาวุธสังหารหลายกระบอกเล็งเลเซอร์มาทั่วลำตัวอยู่ก็ตาม ในตาของอีฟกำลังเรืองแสงสีแดงจรัส ราวกับถูกไฟที่เปล่งประกายอยู่ในหลุมอวกาศ เป็นปรากฏการณ์ที่เหล่านักวิจัยและผู้คุมทุกคนไม่เคยพบเห็นมาก่อน ใช่ มันน่าอัศจรรย์และน่าพิศวง มันสื่อให้รู้ว่าพวกเขายังรู้จักเด็กคนนี้ไม่ดีพอ สิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้มันเกินความคาดหมายของพวกเขา เพราะทุกคนที่อยู่ตรงนี้ไม่รู้เลยว่าเด็กกึ่งมนุษย์เบื้องหน้าสามารถทำอะไรได้บ้าง ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำลงไป พวกเขาก็แค่กำลังกลัวอีฟ ลดปืนลงกันได้แล้ว พวกเธอกำลังทำให้อีฟกลัว เสียงของด็อกเตอร์ที่ตามมาทีหลังดังขึ้น คำสั่งจากผู้สูงสุดทำให้เราผู้คุมยอมลดอาวุธลงตามคำสั่ง อีฟ นี่เธอทำได้ยังไงนะ น่าอัศจรรย์ใจจริงๆ ชายอายุสี่สิบปลายๆมองผลงานคือเด็กทารกที่ลืมตาแป๋วอยู่ในอ้อมกอดของมารดา ทั้งที่ก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งว่าตายไปแล้ว แต่กลับคืนชีพขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ เขาเดินเข้ามาใกล้อีฟ โดยไม่คิดเกรงกลัวต่อความผิดปกติที่ปรากฏขึ้นตรงหน้า พร้อมกับให้สัญญาณมือกับคนด้านหลังว่าอย่าอุกอาจกระทำการใดที่ยังไม่ได้รับคำสั่ง ไม่รู้ ผมไม่รู้ ใบหูเริ่มลู่ไปด้านหลัง สองเท้าก้าวถอยออกห่างอย่างระมัดระวัง เป็นพฤติกรรมที่แสดงออกว่าเขากำลังกลัว เขารู้ตัวว่าหลังจากนี้ต้องโดนอะไร เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงของเขาจะถูกชายคนนี้ทำการทดลองเพื่อทดสอบอะไรบางอย่างทุกครั้ง ซึ่งเขาไม่ชอบเอาเสียเลย และหลายต่อหลายครั้งที่ต้องยอมให้ถูกกระทำอย่างไม่เต็มใจ ไม่ว่าจะเป็นการถูกกระตุ้นด้วยเครื่องช็อตไฟฟ้า หรือกระทั่งให้กั้นหายใจใต้น้ำเป็นเวลานาน จนเกือบขาดออกซิเจน และอีกหลายๆอย่างที่เข้าข่ายทารุณกรรม ดังกับว่าหัวใจเป็นของเขา แต่ร่างกายนั้นไม่ใช่ จะรู้ได้ยังไง ฉันเห็นนะว่าเธอทำมันได้ ไม่ อย่าเข้ามานะ ความพิเศษที่ตัวเขาเองไม่ปรารถนาคิดอยากจะมี อีฟไม่ได้อยากเป็นคนนั้น เขาถึงได้อิจฉาความธรรมดาของเพื่อนคนอื่นๆยังไงล่ะ จะมีใครรู้ว่าเด็กตัวแค่นี้นั้นต้องแบกรับอะไรเอาไว้บ้าง อย่ากลัวไปเลย ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก มานี่มา มาหาฉันเร็ว เสียงนุ่มเกลี้ยกล่อมก่อนมือข้างหนึ่งจะล้วงเข้าหยิบเครื่องช็อตไฟฟ้าที่อยู่ภายใต้กระเป๋าเสื้อกาว ค่อยๆตะร่อมเดินเข้าหาอย่างช้าๆ ไม่เอา โกหก คุณโกหกผม ไม่ ฉันไม่โกหกเธอหรอก มาหาฉันเร็ว มาเร็ว ตัวเล็กของฉัน พรังพรูคำปอกรอกออกมาไม่หยุดหย่อน ได้จังหวะด็อกเตอร์ก็ชักของอันตรายนั้นออกมา พร้อมกับพุ่งตัวไปด้านหน้า หวังจะใช้กระแสไฟแรงสูงเพื่อกำราบอีฟ แต่ทว่า กรงเล็บคมยาวของอีฟสะบัดฟาดไปที่ใบหน้าของด็อกเตอร์เข้าอย่างจัง เขาร้องรั่นออกมาด้วยความเจ็บปวด ฝ่ามือพลางกดห้ามเลือดที่พุ่งกระฉูด ไม่ ผมไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษ ผมขอโทษ เขาสะดุ้งตกใจแรง จึงเผลอกระทำเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจออกไป ใบหน้าหวาดวิตกแสดงออกมาในทันที เส้นคิ้วบางยกชนกัน ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตื่นกลัว อึกจับ เด็กนั่นไว้ เร็วสิ อีฟตื่นตระหนกในทันทีที่เสียงฝีเท้าหนักวิ่งกรูเข้ามาทางเขา ทว่าภายในห้องสี่เหลี่ยมที่ถูกปิดล้อมเอาไว้หมดทุกทางเข้าออก ทำให้อีฟหนีไม่พ้น จนกระทั่งถูกจับตัวได้ในเวลาอันรวดเร็ว ปล่อยผมนะ อย่าจับ ปล่อย เด็กครึ่งมนุษย์หมาป่า ถูกชายในเครื่องแบบจับล็อกแขนไว้ทั้งสองด้าน ร่างเล็กดีดดิ้น สยายกรงเล็บ และเผยคมเขี้ยวของนักล่าออกมาตามสัญชาตญาณเมื่อถูกคุกคาม สายตาของด็อกเตอร์มองด้วยความเคืองโกรธ ทว่าเลนส์หนาของแว่นตาถูกของเหลวสีแดงบดบังการมองเห็น เขาจึงใช้ชายเสื้อขาวเช็ดคราบเลือดที่เปรอะออกมา ก่อนจะนำมาสวมใส่ใหม่ พลังล้นเหลือซะจริง ไม่คิดเลยว่าเธอจะกล้าทำฉันเจ็บแสบมากขนาดนี้ เป็นอะไรไป ถึงวัยต่อต้านแล้วหรือยังไง ปล่อยผมนะ ขอโทษ ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ เด็กทุกคนถูกสอนมาเสมอว่า หากทำผิดต้องขอโทษ มันเหมือนกับ safe word ปลอดภัย ที่เวลาพูดออกมาแล้ว จะไม่ถูกลงโทษ ขอโทษ แล้วแผลฉันมันจะหายหรือไง กรงเล็บที่เกี่ยวลึกเป็นรอยยาวเป็นผิวแก้ม บาดแผลค่อนข้างฉกรรจ์จนเลือดไหลหยดย้อยเป็นสาย รักษาฉันสิ เธอทำได้ไม่ใช่หรือไง ไม่ ผมไม่ทำ ผมทำไม่ได้ ปล่อยผมเถอะนะ แววตาของเขาดูลุกลน จับจ้องไปยังคู่แม่ลูก เสมือนกำลังสื่ออะไรบางอย่าง ร่างเล็กสั่นระริก ในตาเบิกกว้าง ปลายหางตกงุ้ม ขมเขี้ยวเล็ก ขบริมฝีปากบางของตัวเองจนเลือดไหล นี่ไม่ใช่สัญญาณของความตื่นกลัว แต่เป็นสัญญาณบอกว่าเขากำลังจะหลุดการควบคุมของตัวเอง หนี หนีไป หืม หนีไป ร่างเล็กเปล่งเสียงคำรามใหญ่ออกมา ดังกึกก้องสะพัดเป็นวงกว้าง ราวกับแรงระเบิด เหมือนกับว่าเขาปลดปล่อยทุกอารมณ์และความรู้สึกที่เก็บกดอยู่นานออกมาจนหมด นี่คือเด็กอายุเก้าขวบ แต่เสียงที่พวกเขาได้ยิน มันฟังดูไม่ใช่แบบนั้น เสียงที่สัมผัสได้ มันดังกระหึ่ม ราวกับแรงปะทุของชั้นภูเขาไฟ ความรู้สึกของพวกเขาในตอนนี้ เหมือนกำลังถูกข่มขวัญจากเจ้าป่าตัวจริง จับเด็กนั้นไว้ ความโกลาหลเกิดขึ้นในทันที เมื่อทหารสองนายปล่อยให้อีฟหลุดมือไปได้ เขาวิ่งกระโจนใส่ทุกคนในรัศมีอย่างบ้าระห่ำ ร่างกายที่เดือดพล่านเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ภายใต้ความวุ่นวายทำให้พวกนักวิจัยต่างวิ่งหนีตายกันสุดชีวิต แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรอดพ้นจากน้ำมือของอีฟ อุ้งมือขาวเนียนนุ่มโชกไปด้วยของเหลวที่ส่งกลิ่นคาว ใบหน้าของอีฟนั้นเต็มไปด้วยความเกรี้ยวโกรธที่ยากจะควบคุมได้แล้ว ร่างของเด็กครึ่งมนุษย์หมาป่าไม่เหมือนเดิม อะไร นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย หนึ่งในทหารที่ยังมีลมหายใจอยู่ต้องสะดุ้งสุดขีดเมื่อเห็นเจ้าเด็กกึ่งมนุษย์ตรงหน้ามีร่างกายที่เปลี่ยนไป สุนัขไม่สิ ต้องเรียกว่าหมาป่าถึงจะถูก ร่างกายของมันดูโตเต็มวัย ขนปุกปุย ยืนสี่ขา ฟังดูคล้ายว่ามันจะน่ารัก แต่ไม่เลย เพราะมันกำลังเผยฟันเรียวแหลม พร้อมกับจ้องมาทางเขา ราวกับว่าเห็นเหยื่อ ยังไม่ทันได้ตั้งตัวทหารคนดังกล่าวถูกอีฟพุ่งกระโจนใส่อย่างว่องไวฟันแหลมคมกัดเข้าที่ต้นคอกรามแข็งแรงสะบัดหวังจะปลิดชีพทว่าทักษะการเอาตัวรอดทำให้เขารีบดึงมีดพกออกมาและกระหน่ำแทงไปที่ลำตัวของหมาป่าจนเจ้าสัตว์ดุร้ายยอมคลายปากออกจากเหยื่อ บาลอนยิงสักทีสิวะมัวทำอะไรอยู่ บารอนริวตันทหารฝึกหัดที่เพิ่งจะมาประจำอยู่ที่นี่ได้ไม่นานกำลังยืนมือสั่นขณะที่เล็งปากกระบอกปืนไปทางสัตว์ดุร้ายบาลอน หมาป่าสีขาวในยามนี้ขนของมันชุ่มโชกไปด้วยของเหลวสีแดงอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นไม่ได้ถูกรักษาอย่างดีเจ้าตัวคิด ดวงเนตรแดงก่ำยิงตรงไปทางทหารหน้าใหม่แม้กายจะเจ็บสาหัสแต่อีฟในตอนนี้ไม่ใช่เด็กใสซื่อนิสัยน่ารักอีกต่อไปแล้ว เสียงปืนนัดแรกดังขึ้นแต่เป้าถูกเครื่องควบคุมจนไฟในห้องดับทั้งหมด <coughs> ภายใต้แสงสว่างที่ไม่เพียงพอร่างของบารอนต้องล้มหงายเพราะแรงของหมาป่าร่างใหญ่ที่กระโดดเข้าใส่แต่ทว่าในวินาทีต่อมาร่างของอีฟก็กลับคืนสู่ร่างครึ่งมนุษย์ดังเดิม นี่คิดจะฆ่าผมงั้นเหรอ กายเปลือยเปล่าของอีฟที่อาบไปด้วยเลือดมันกระเซ็นเต็มใบหน้าของบารอนเขาไม่โจมตีในทันทีแต่กลับเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงกระโชกโฮกฮาทำให้ชายใต้ร่างแสดงสีหน้าคล้ายหวาดกลัว ในมือของบารอนไร้อาวุธมันกระเด็นหลุดมือเขาไปเพราะความสะเพร่าวินาทีนี้เขาไม่กล้าผลีผามกระทำการใดในขณะที่ถูกดวงตาดักต้องมนต์สะกดจับจ้องอยู่ อีฟสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมของนายทหารใต้ร่างเขาฟุบหน้าลงและสูดดมอีกฝ่ายราวกับเจอเหยื่ออันโอชะ หอม เสียงแหบของปีศาจร้ายเด็กเอ่ยเบาอยู่ใกล้หูบารอนรู้สึกถึงลมร้อนที่อังอยู่ต้นคอก็สะดุ้งโหยงแต่ตอนนี้เขาไม่กล้าแม้จะขยับตัวเพราะกลัวเขี้ยวฟันอันแหลมคมจะฉีกกินเนื้อของเขา แต่อีฟที่เป็นสัตว์นักล่าเขาไม่กินเนื้อของมนุษย์เพียงแต่กลิ่นของชายผู้นี้มันหอมประหลาดดึงดูดให้เขาเผลอไผลไหลไปตามอารมณ์ก็เท่านั้นคิดได้ก็เงยหน้าขึ้นดึงตัวเองเข้าสู่ตำแหน่งเดิมและมองต่ำไปที่ใบหน้าของนายทหาร ลิวตันไอ้คนปอดแหกนายมันไอ้กระจอกไอ้กระจอกเอ้ย ภายใต้ความหวาดหวั่นเสียงของทหารรุ่นพี่ที่นอนหายใจรวยรินอยู่ไม่ห่างกันดังขึ้นก่อนจะเงียบดับไปเพราะบาดแผลฉกรรจ์ที่ต้นคอจุเส้นเลือดใหญ่ทำให้ทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนเสียเลือดตาย รุ่นพี่ ทว่าจู่ๆตัวพื้นก็สั่นสะเทือนคล้ายกับแผ่นดินไหวเสียงครึกโครมดังไกลเข้ามาเรื่อยๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่บารอนตระหนักได้อย่างรวดเร็วเมื่อเสียเพื่อนในทีมเดียวกันไป ทหารหนุ่มไม่รีรอชักใบมีดออกมาและฟาดเข้าไปที่ใบหน้าของศัตรูอย่างไม่ยั้งคิดก่อนจะผลักร่างเล็กออกอย่างเร็วควันก็รีบดีดตัวขึ้นยืนและตั้งท่าพร้อมรับแรงปะทะ ไม่คาดคิดว่าใบมีดที่เหวี่ยงมาเมื่อครู่จะแฉลบโดนใบหน้าของอีฟจนเกิดรอยแผล เออเออมองมองไม่เห็นเลยใบหน้าซีกซ้ายเกิดเป็นรอยแดงยาวเคราะห์ซ้ำดวงตาข้างนั้นก็ไม่รอดจากคมของใบมีด เสียงระเบิดดังขึ้นพร้อมกับเสียงครึกโครมของฝีเท้าหนักและเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ดังอยู่ด้านหลังประตูบารอนไม่รีรอเขาเลิกสนใจอีฟและวิ่งออกไปพร้อมกับอาวุธ ทว่าเมื่อเห็นสภาพด้านนอกชายหนุ่มก็ถึงกับผงะเวนนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย เหล่ามนุษย์ครึ่งสัตว์ในภาพจำของบารอนนั้นเปลี่ยนไป ตอนนี้เด็กๆพวกนั้นได้กลายร่างเป็นสัตว์แสนดุร้ายและกำลังทุบทำลายสถานที่แห่งนี้กันอย่างบ้าคลั่งบดขยี้ทุกสิ่งอย่างรวมถึงเข่นฆ่าทุกคนที่กำลังวิ่งหนีอย่างเลือดเย็นราวกับมีผีห่าซาตานสิงร่างสัตว์พวกนั้นอยู่แต่จะมีใครตระหนักได้ในยามนี้ว่าต้นเหตุทั้งหมดแท้จริงแล้วเป็นเพราะเสียงคำรามของอีฟในวัยเก้าขวบเขาไม่เพียงแต่ค้นพบพลังการรักษาแต่ผู้ล่าก็เพิ่งได้รู้ในวันนี้ว่าแก่นแท้ของร่างกายตนมีพลังแสนน่าพิศวงซุกซ่อนอยู่ พลังที่เป็นดังคำสั่งปลดเปลื้องสายพันธนาการและปลุกสัญชาตญาณดิบของเผ่าพันธุ์เดียวกันให้ตื่นจากร่างมนุษย์ทว่าไม่ใช่แค่ที่แห่งนี้แต่รวมถึงอมนุษย์ทุกแห่งหนที่กระจัดกระจายตัวอยู่นอกขุมนรกนี้ด้วยเช่นกันและเพียงชั่วพริบตาเดียวศูนย์วิจัยแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นสนามรบขนาดย่อมที่เอ่อนองไปด้วยสายโลหิตคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและอากาศที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังก่อนที่เสียงทุกอย่างจะเงียบดับลง อีฟเดินออกมาร่างเล็กเปรียวบางห่อกายด้วยผ้าผืนขาวปกปิดใต้ร่างที่บอบช้ำแม้จะเผยรอยเลือดตีกระจายเป็นวงกว้างออกมาให้เห็นเขาเดินผ่านหน้าบารอนไป ความใจกล้าไม่กลัวตายทำให้บารอนยกปืนเล็งไปที่ปีศาจร้ายอีกครั้งถ้าขยับแม้แต่ก้าวเดียวฉันจะยิง เสียงหนักแน่นเอ่ยอย่างใจกล้า ทว่าอีฟไม่ได้สนใจ เขายังคงเดินต่อไป เดินนำเหล่าเพื่อนๆเกินกว่าร้อยชีวิตไปยังประตูทางออกที่ถูกทำลายจนเกิดเป็นโพรงขนาดกว้าง และวินาทีต่อมาเด็กๆเหล่านั้นก็กลับคืนสู่ร่างเดิมอย่างน่าประหลาดใจ นี่คือตัวตนของภาพจำที่พวกเขาเคยเห็นมาตลอด จนกระทั่งตอนนี้ที่มันได้เปลี่ยนไปแล้ว ไม่เอ้ย หากถามว่าพวกนักวิจัยสร้างครึ่งมนุษย์สัตว์ขึ้นมาทำไม โปรดอย่าถามหาคำตอบ เพราะเหตุผลเหล่านั้นอยู่ในหัวของพวกนักวิจัย ที่บางเรื่องคนธรรมดาอย่างเราๆ ต่อให้เอาหัวโขกกำแพงจนเลือดอาบใบหน้า ก็คงไม่มีวันเข้าใจได้ พวกมนุษย์ที่มีมันสมองเป็นดั่งเครื่องคอมพิวเตอร์ มีกระบวนการคิดที่ซับซ้อน ดังกับเขาวงกต มองการเอาชนะธรรมชาติเป็นเรื่องท้าทาย ทว่าหากแต่พวกเขารู้ว่าสิ่งที่สร้างขึ้นมาอย่างภาคภูมิจะกลับกลายเป็นอาวุธที่ย้อนกลับมาทำลายผู้สร้าง เพราะพวกเขาก็คงจะไม่คิดทำมันแต่แรก และหลังจากนี้ไปจนถึงอีกสิบปีข้างหน้า เผ่ามนุษย์ครึ่งสัตว์ก็ได้ถูกบันทึกลงในประวัติศาสตร์ว่าเป็นตัวอันตรายสำหรับชาติพันธุ์มนุษย์ เป็นสิ่งผิดพลาดที่เกิดจากการทดลองจนนำไปสู่ทางแก้ไขคือการกำจัดทิ้ง แต่ทว่าพวกเขาจะรู้บ้างไหมว่าของผิดพลาดที่พวกเขากล่าวหา เด็กผู้เป็นเจ้าของดวงตาสีแดงมรกตอัลลาวัน แท้จริงแล้วผู้ให้กำเนิดของความงดงามนั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่คือสตรีผู้เป็นอมตะที่กินเลือดเป็นอาหาร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่อง พี เอส เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เล่านิยาย ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe หากถูกใจ ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ชอบฟังนิยายไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ไรเตอร์เขาฝากมาบอกว่าเรื่องนี้ อีบุ๊ก จบเรียบร้อยแล้วไปตามสอยได้เลยค่ะ แอดแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ